สวัสดีครับ ผมนายปัณณทัต เถื่อนกูลนะครับ รหัสนิสิตนะครับ หกสี่หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดห้า นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการบ้านที่ หก นะครับ ข้อ หนึ่ง นะครับ ก็มาโจทย์นะครับ ตรงนี้ อ่ะ โอเคครับผม ข้อแรกก็คือให้สแกน seven segment นะครับ four digit นะครับผม ด้วย interrupt timer แล้วก็เขียนด้วยภาษา เอ เอส เอ็ม นะครับ โดยการโชว์เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ก็ไปดูที่โค้ดเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ผมก็จะมาเปิดพวก data sheet ด้วยนะครับ โอเค อ่ะ ก็มาดูกันเลยนะครับ อ่ะ ตอนแรกนะครับผม เราจะเป็นการให้ค่านะครับ ตรงส่วนนี้เป็นการให้ค่าก่อน ก็เริ่มที่ ศูนย์ศูนย์นะครับ org แล้วก็จำไปที่ start นะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ อ่ะ org ศูนย์ศูนย์คืออะไรนะครับ ตรงนี้เป็น time counter overflow นะครับ อ่ะ เราไปเริ่มที่ start ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ โอเค อ่ะ start นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นการ call init seven seg นะครับ อ่ะ call ฟังก์ชันนี้ออกมานะครับผม แล้วก็โหลดค่าตรงส่วนนี้นะครับ อ่ะ เราก็ไปดูก่อนเลยนะครับว่าไอ้ฟังก์ชัน init seven seg เนี่ยครับคืออะไร init seven seg อ่ะ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นการ push ค่าเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นการโหลดค่า จากนั้นก็ อ่า output นะครับที่ จี ดี อาร์ เอฟ ก็คือ อ่ะ port F นะครับ แล้วก็ store ไว้ที่ port K นะครับ อ่ะ มันคือส่วนไหนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ port F นะครับ อยู่ตรงส่วนนี้นะครับ สีฟ้า อ่ะ ตรงนี้นะครับ โอเคทำการ output นะครับ ตรงนี้เราตั้ง output ไว้ที่ port F แล้วก็ อ่ะ port K นะครับ store ไว้ที่ตรงนี้ อ่ะ port K นะครับ คืออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จิ้มสายไปเลยครับ เรียงกันเลยนะครับ ตรงนี้ seven segment แล้วก็ตรงนี้เป็นการ store ก็คือเก็บค่านะครับที่ อ่า digit หนึ่ง digit สอง digit สาม digit สี่นะครับผม ก็คือหลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม ตรงส่วนนี้ไปที่ port K นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ แล้วก็ป๊อปค่าออก อ่า เพื่อ output นะครับ ออกมาทาง output ครับผม ต่อมานะครับ <coughs> อ่า <coughs> ครับ จากนั้นนะครับ ก็โหลดค่าเข้าไปนะครับ ค่า low ค่า high ตรงส่วนนี้นะครับ โอเค แล้วก็ store เอาไว้ครับผม แล้วก็โหลดค่า อ่า ตรงส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนของการ อ่า call function นะครับ start ออกมานะครับ โอเค จากนั้นนะครับ อ่า ตรงนี้ S E I คืออะไร S E I นะครับ ผมเปิด data sheet อ่า ตรงนี้เป็นการ set global interrupt นะครับผม อ่าไปที่ส่วนสุดท้ายนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปดู timer ศูนย์กันเลยนะครับผม อ่า ตัวนี้เป็นส่วนของ timer ศูนย์ ผมเลือกใช้นะครับ ตรงส่วนนี้ อ่า ก็เป็นการ push ค่าเข้าไปนะครับ ส่วนที่เราตั้งค่าด้านบนแล้ว อ่ะ โอเค จากนั้นเราก็บอกว่า อ่ะ โอเค โหลดค่าเข้าไปนะครับ ตรงส่วนนี้ อ่า ไอ้ค่าพวกนี้นะครับ มันจะอยู่ส่วนด้านล่าง อ่า นี่นะครับ ที่ผมกำหนดเอาไว้นะครับ ตรงส่วนนี้เป็นการกำหนดค่านะครับ โอเค จากนั้น โอเค พอกำหนดค่าเสร็จปุ๊บอ่ะก็ call ตรงนี้ต่อนะครับผม in อ่ะสอง B C ห้า digit นะครับ five digit นะครับผมอ่ะตรงเป็นส่วนนี้นะครับตอนนี้เป็นการโหลดค่าแล้วก็เคลียร์ค่านะครับ อ่าตรงส่วนนี้ เคลียร์ค่าสามอ่าสามตัวนี้นะครับ ที่เรากำหนดไว้ด้านบน โอเค จากนั้นก็ตรงนี้ rotate ค่านะครับผมเป็นการ shift อ่ะ S L S คืออะไรนะครับผมก็ไปเปิดดูเลยนะครับอ่า S L S คือ logical shift left นะครับผมโอเคก็เป็นการ shift ตรงนี้ก็เป็นการ rotate ใช่ไหมครับอ่านี่นี่ rotate left นะครับโอเคของค่าพวกนี้นะครับ จากนั้นก็ลดค่านะครับผม decrement นะครับผม ค่านี้ จากนั้นนะครับผมให้ อ่ะ ก็ก็ต่อไปที่ฟังก์ชันตัวด้านล่างต่อนะครับ ตรงนี้เป็นการโหลดค่า ปุ๊บแล้วก็อ่ะฟังก์ชันนี้คืออะไรนะครับมาดูนะครับอ่าเป็นการ subtract intermediate นะครับผมก็เป็นส่วนนี้นะครับ แล้วก็ S B R C นะครับคำสั่งนี้ก็คือ skip if bit in register S K นะครับผมก็คือถ้าค่าเคลียร์แล้วมันก็จะ skip ใช่ไหมครับอ่าตรงส่วนนี้ ครับผมก็ไปดูต่อเลยนะครับ อ่า นั้นก็ไปที่สแกนนะครับ อ่าอ่าตรงนี้เดี๋ยวนะครับโหลดค่าก่อนนะครับ แล้วก็ไป store เก็บไว้เหมือนเดิม จากนั้นก็ไปที่ call function นะครับ scan seven seg นะครับ ก็ไปดูนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ scan seven seg นะครับ คืออะไรนะครับผมก็คือการสแกนก็คือแบบ เทียบค่านะครับ อ่า ตรงนี้เทียบค่าศูนย์ค่าหนึ่งค่าสองค่าสามนะครับ ถ้าตรงกันนะครับ ก็จะออกทาง อ่า seven ทาง seven segment นะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะออกทาง อ่า digit หนึ่งก็คือแบบหลักที่ศูนย์หนึ่งสองสามอ่าตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเค จากนั้นก็สแกนใช่ไหมครับปุ๊บ อ่ะจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ scan seven segment นะครับ ก็คือเป็นการสแกนแต่ละหลักนะครับ โอเค ก็ไปดูต่อเลยนะครับ timer ศูนย์อ่ะ โอเคพอสแกนเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็เพิ่มค่าใช่ไหมครับ ให้มันแบบ อ่า เทียบกันศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับ อ่าเปรียบเทียบค่านะครับ ถึงสี่นะครับศูนย์ศูนย์สี่ จากนั้นก็ไปที่ timer ศูนย์นะครับ อ่า timer ศูนย์หนึ่งอยู่ตรงนี้ อ่า คือเป็นการโหลดค่า แล้วก็เป็นการป๊อปค่าออกนะครับ ตรงส่วนนี้ ก็ อ่า output นะครับ ที่ R ยี่สิบนะครับ เอ๊ะ pop pop ออกนะครับ ที่ R ยี่สิบจากนั้นก็ return ค่ากลับครับผม โอเค ต่อมานะครับ อ่า ตรงนี้ก็พูดไปแล้วใช่ไหมครับ ผมสแกน seven segment นะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ก็แล้วก็ตั้งค่า output เลยนะครับ output ที่ port F นะครับ ที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ port F นี่ตรงส่วนนี้นะครับ ให้มัน output ออกนะครับ อ่า ตรงส่วนนี้ก็พูดไปแล้วใช่ไหมครับ output แล้วก็ store store ไปที่ R port K คือตรงส่วนนี้ โอเค อาจจะมี output เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้เป็นการ อ่า <coughs> นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ อ่า เป็นฟังก์ชัน digit seven seg นะครับผม คือเป็นการ push ค่า อาร์ สิบหก เจ็ด เข้าไปนะครับผม แล้วก็ call ฟังก์ชัน output นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็คือ call ไอตัวฟังก์ชันบนที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ ครับผม จากนั้นก็ อ่า ตัวนี้เป็นค่า seven segment ใช่ไหมครับ อ่า เหมือนกันครับผม เป็นการค่า เป็นการ call นะครับผม output ออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นการให้ค่านะครับผม โอเค ตัวนี้ init timer ศูนย์นะครับ init นะครับ ก็คือที่พูดไปข้างต้นนะครับ ก็จะมีการเรียกใช่ไหมครับ ตรงส่วนนี้ โอเค init timer ศูนย์ คู่นะครับ ศูนย์อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า นี่ตรงนี้นะครับผม ที่ call ไปข้างต้นนะครับ โอเค ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นการ push แล้วก็ อ่า output ออกมานะครับ แล้วก็โหลดค่า ของ อาร์ ยี่สิบ เข้าไปนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็น normal mode นะครับ อาร์ ยี่สิบ โอเคครับ โอเค จากนั้นก็ store เก็บไว้เหมือนกันนะครับผมที่ อาร์ ยี่สิบ นะครับ อ่า แล้วก็ pop off นะครับผมที่ อาร์ ยี่สิบ แล้วก็ return ค่ากลับครับ ไปที่ฟังก์ชันด้านบนนะครับ ที่เราพูดไป โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเรียกนะครับ ฟังก์ชัน ก็เดี๋ยวไปดู output กันเลยนะครับผม ครับผม อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นการ output นะครับ อ่ะ ก็กด อ่ะ output ไปแล้วนะครับผม มันก็จะขึ้นมาใช่ไหมครับ อ่ะ ออกไปที่ port F กับ port K นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ก็จะออกมานะครับผม output ตามนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตามจุดกำหนดนะครับ ก็ข้อหนึ่งก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็มาดูการบ้านที่ หกจุดสอง กันต่อเลยนะครับผม ครับ อ่า ตัวนี้คือ หกจุดสอง นะครับ นับเลขสี่หลักนะครับ บวกขึ้นทีละหนึ่งนะครับ โดยนับจาก ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ delay หนึ่งวินะครับผม โดยให้ อ่ะ ใช้การนับค่าเคาน์เตอร์ของ timer นะครับ อ่า แล้วเขียนด้วยวิธีภาษา เอ เอส เอ็ม นะครับผม อ่า ตัวนี้เขาบอกวงเล็บมาให้นะครับ คือ timer มีหลายตัวนะครับ คือ ศูนย์ timer หนึ่ง timer สอง timer สาม อย่างนี้นะครับ โอเค อ่า แล้วก็ข้อนี้ใช้ timer ตัวหนึ่ง เพื่อให้ time interrupt นะครับ เพื่อสแกน seven segment สี่หลักนะครับ และอีกตัวหนึ่งเพื่อให้ทำเป็น delay หนึ่งวินะครับผม ที่ main โปรแกรมนะครับผม แล้วก็บวกขึ้นทีละหนึ่งนะครับ โอเค มา ก็มาดูเลยนะครับ ข้อ หกจุดสอง นะครับ อ่ะ ก็ตรงนี้ส่วนโค้ดนะครับผม โค้ดจะเป็นคล้ายๆข้อ หกจุดหนึ่ง เหมือนกันเลยนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่ม delay มาด้วยนะครับ แค่เพิ่ม delay มาเฉยๆนะครับ ผมจะเรียกเป็น delay หนึ่งนะครับ โดยที่คำนวณค่าดังนี้นะครับผม อ่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งวิใช่ไหมครับ ตามโจทย์บอก อ่ะ คือวนลูปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ อ่ะก็จะมีการ call ฟังก์ชัน delay time timer หนึ่งนะครับ อ่ะ เหมือนข้อแรกเลยครับ แค่เพิ่ม delay เข้ามานะครับผม ตรงส่วนนี้ อ่ะนี่นะครับผม delay timer หนึ่งนะครับผม ส่วนนี้คือเป็นการ push ค่าเข้าไปนะครับผม แล้วก็ store เก็บไว้ อ่ะตรงนี้ แล้วก็ timer หนึ่ง again นะครับ อ่ะโอเค อ่าไปดูโค้ดนะครับ timer อ่ะ loop นะครับ มีการวน loop ตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็โหลดค่าพวกนี้นะครับผม แล้วก็ store เก็บไว้ แล้วก็ jump loop หนึ่งวนไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มมาจากข้อที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับผม ก็ไปดูผลเลยนะครับผม ตรงส่วนนี้ อ่ะ นาฬิกา ปึ๊บ ดูนะครับ อ่าเราก็จะรันเลยนะครับ ก็จะรันทีละหนึ่งวินะครับ ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะสักยี่สิบก็พอแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้ อ่ะก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ ทีละหนึ่งวินะครับ ก็จะมีข้อสองก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับ มาต่อที่การบ้านข้อที่สามกันเลยนะครับผม หกจุดสาม นะครับ ก็คือให้นับเลขสี่หลักนะครับผม บวกขึ้นทีละหนึ่งนะครับ โดยเริ่มจาก ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็รอการเคาะคีย์นะครับผม ก็คือกดปุ่มนั่นเองนะครับผม เพื่อให้เลขมันขึ้นมานะครับผมทีละหนึ่ง อ่าทำไปคล้ายข้อสองครับ timer interrupt เพื่อทำจะเป็น segment นะครับ อ่าก็ไปดูโค้ดนะครับ จะคล้ายข้อหนึ่งข้อสองนะครับ โค้ดจะเหมือนข้อหนึ่งข้อสองเลยครับ ตรงส่วนนี้นะครับผม ทั้งหมดตรงนี้ มีส่วนที่เพิ่มมาก็คือ อ่ะ loop หนึ่งเราจะเปลี่ยนเป็นให้มัน call delay ก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้ input นะครับ ตั้งค่า input เป็น pin B นะครับผม ก็คือ ให้ input เป็นที่ port B นะครับ port B คือตรงไหนนะครับ ก็ไปเปิดดูนะครับ อ่าเนี่ยครับ port B นะครับ ตรงสีส้มๆนี้นะครับ จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาตรงนี้นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ตรงนี้จะเป็น port B นะครับ อ่าทั้งสองที่นะครับ เชื่อมมันอยู่นะครับ เป็น port B นะครับ ตรงนี้ให้เป็น input เข้าไปนะครับ ก็คือให้ปุ่มอยู่ที่ port B อ่า ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ hold นะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะมีเพิ่ม hold เข้ามานะครับ ก็คือ อ่า เราบอกว่าให้มันเป็น อ่า input นะครับ port B เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เปรียบเทียบค่า ก็โหลดค่านะครับ โอเค ตรงส่วนนี้ อ่า ส่วน hold นะครับผมก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือถ้ากดปุ่มใช่ไหมครับ มันก็จะเพิ่มเลขขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลกันเลยนะครับผม
ผมจากที่อธิบายโค้ดไปนะครับผมข้อสามนะครับ ก็ไปดูผลกันเลยนะครับ ถ้าผมกดนะครับ ก็จะติดใช่ไหมครับ ไล่ไปครับหนึ่งสองสามไปเรื่อยนะครับผม กดนะครับ อ่า ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับว่า มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าครับผม ก็จะมีเท่านี้ครับผม ข้อสามนะครับผม ขอบคุณมากครับ